ชุดเหรียญเบญจภาคีของเมืองชุมพรค่ะ เหรียญแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อดำวัดท่าสุทธาราม สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หลวงพ่อดำวัดท่าสุทธารามจังหวัดชุมพร เป็นสุดยอดเหรียญเหนียวแห่งจังหวัดชุมพรค่ะ จนได้สมญานามว่าเหรียญมือปืน หลวงพ่อดำท่านมีอุปนิสัยแปลกกว่าเด็กทั่วไปอยู่อย่างหนึ่งอะค่ะ คือชอบในวิชาคาถาอาคม เวทมนต์ ป้องกันตัว เมื่อเติบโตพอที่จะเข้ารับการศึกษาได้ บิดาก็นำไปฝากกับพระอาจารย์ค่ะ ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดท่าสุทธาราม พออายุย่างเข้า สิบเจ็ด ปี ท่านก็อำลาบ้านเกิดค่ะ ออกไปเผชิญชีวิตตามลำพังตามภาษาวัยรุ่นค่ะ ได้เดินทางไปจังหวัดระนองเพื่อหางานทำ แล้วก็พร้อมกันนั้นท่านก็เสาะแสวงหาอาจารย์ดีๆที่มีเวทมนต์คาถาขลังๆ เพื่อจะศึกษาเพิ่มเติม ท่านเล่าว่าได้พบอาจารย์ที่มีขมังเวทวิทยาเป็นอย่างดี ท่านจึงมอบตนเข้าเป็นศิษย์เพื่อศึกษาและปฏิบัติ ด้วยการอาบน้ำผสมสมุนไพร ศึกษาวิชาการด้าน เล่นไฮโล ถั่ว ไพ่ หรือตามภาษาทั่วไปนะคะ เรียกว่าวิชาศิลป์ทางนักเลง แต่ว่าไม่ใช่ทางอันธพาลนะคะ ท่านก็เดินทางจากระนองล่องไปยังพังงาภูเก็ต โดยการใช้การพนันเป็นอาชีพ มีก็มีอดบ้างกินบ้างรวยบ้างไปตามภาษา จนมาถึงจังหวัดภูเก็ต ท่านอาจารย์ดำได้พบอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ที่เก่งทางคุณไสยวิทยายาสั่ง และท่านต้องการศึกษาวิชาคุณไสยกับอาจารย์ท่านนี้เป็นอย่างมาก แต่อาจารย์ท่านนี้ไม่ยอมรับค่ะ เพราะว่าอาจารย์ดำอะนับถือศาสนาพุทธ แล้วอาจารย์ท่านนี้เป็นผู้นับถือศาสนาอิสลาม แต่ด้วยความที่อยากรู้อยากเรียนในวิชาแขนงนี้นะคะ พระอาจารย์ดำก็ยอมเข้าศาสนาอิสลามตามที่อาจารย์ท่านนี้ต้องการ เพื่อที่จะศึกษาวิชาแขนงนี้ จนเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ท่านก็ได้เข้าบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาตั้งแต่บัดนั้น เหรียญที่สองค่ะ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อทอง วัดดอนสะท้อน จัดสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก พระอาจารย์ทองวัดดอนสะท้อน ท่านเป็นเกจิที่เข้มขลังขมังเวท วัตถุมงคลของท่านก็ล้วนแต่มีสุดยอดประสบการณ์ค่ะ โดยอำนาจพุทธคุณ พระอาจารย์ทองเป็นที่รู้จักในฐานะเกจิอาจารย์สายใต้ ท่านได้รับนิมนต์เข้าร่วมปลุกเสกหลายจังหวัด รวมทั้งกรุงเทพมหานครก็หลายครั้ง จนท่านเนี่ยเป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ร้อยแปดแห่งแผ่นดินสยาม มีศิษยานุศิษย์จำนวนมากค่ะ หลวงพ่อทองท่านเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่นับถือของชาวบ้านเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องวิชาอาคมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนานา เล่ากันว่านะคะ ท่านสามารถเสกพระพุทธรูปไม้แกะลงไปอยู่ในขวดแก้วได้ เสกใบมะพร้าวให้กลายเป็นงู แล้วก็เสกกรรไกรเนี่ยค่ะ ให้ไปตัดลูกหมากจากบนลำต้นหมากได้ ดำน้ำเป็นชั่วโมงโดยที่ไม่โผล่ขึ้นจากน้ำเลย และการฝังตะกรุดกับท่านนะคะ เขาเล่ากันว่าเมื่อตายไปศพก็จะเผาไม่ไหม้ไฟ พระอาจารย์ทองท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจันทร์ แล้วก็พระอาจารย์ทองเท่าแห่งวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงค่ะ หลวงพ่อดำกับหลวงพ่อเอียดดำวัดในเขียวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตามประวัติท่านทั้งสองเนี่ยมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก ต่างมักจะแลกเปลี่ยนวิชากันอยู่เสมอ หรือแม้แต่ขุนพันธรักษ์ราชเดชก็เป็นศิษย์ของท่านทั้งสองค่ะ เหรียญที่สามนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวน สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยค่ะ หลวงพ่อรุ่งท่านมีอีกฉายาหนึ่งนะคะ หลวงพ่อรุ่งเขาเหล็ก ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ทางด้านไสยศาสตร์และยาสมุนไพรรักษาโรค และท่านมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนพระสงฆ์ทั่วไปค่ะ คือเคราของท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะโกนเข้าได้ จึงทำให้ท่านมีฉายาว่าหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็ก ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณธรรมประเสริฐแล้วก็เคร่งครัดในพระธรรมวินัยนะคะ เปี่ยมด้วยความเมตตาแล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนตลอดเวลา ท่านจะฉันภัตตาหารวันละมื้อตลอดชีวิตค่ะ แล้วก็ไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆจนเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของคนทั่วไป ผู้ใดที่มีรูปท่านไว้บูชาก็เชื่อกันว่าจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างเช่นนามของท่านนะคะ หนวดเคราของพ่อท่านไม่สามารถที่จะโกนได้นะคะ ก็คือว่าไม่สามารถที่จะโกนเข้าได้นั่นเอง แต่ว่าสำหรับเส้นผมของท่านเนี่ยสามารถโกนได้ปกตินะคะ ยกเว้นแค่หนวดเคราจนเป็นที่เล่าขานกันโดยทั่วไปค่ะ ขนาดเจ้าคณะจังหวัดชุมพรก็ได้ส่งพระสงฆ์มาทำการสอบสวน และจัดการโกนหนวดเคราของท่านออก แต่พระสงฆ์ที่เจ้าคณะจังหวัดส่งมานั้น ก็ไม่สามารถที่จะโกนหนวดเคราของท่านออกไปได้ค่ะ ทั้งๆที่ใบมีดโกนก็คมนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะโกนเส้นผมออกได้ ถึงแม้จะพยายามโกนเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะโกนเข้าได้นะคะ พระสงฆ์ที่มาทำการสอบสวนหลวงพ่อรุ่ง ก็จึงกลับไปรายงานเจ้าคณะจังหวัดว่าไม่สามารถโกนเข้าได้จริงๆ เมื่อเป็นเช่นนี้นะคะ เจ้าคณะจังหวัดจึงรายงานเรื่องมายังคณะสงฆ์ผู้ปกครองที่กรุงเทพ ฝ่ายคณะสงฆ์เมื่อทราบรายงานก็ได้ส่งพระสงฆ์เจ้าหน้าที่ลงไปสอบสวนและพิสูจน์ที่จังหวัดชุมพร คณะสงฆ์ที่ลงไปทำการสอบสวนและพิสูจน์ก็ได้ให้การเช่นเดียวกันค่ะว่าไม่สามารถโกนเข้าได้เช่นกัน สมัยที่หลวงพ่อรุ่งยังมีชีวิตอยู่นะคะ ชาวบ้านก็ได้เห็นอภินิหารและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรุ่งเสมอๆค่ะ อย่างเช่นที่กุฏิของท่าน มุงด้วยแฝกหญ้าคานะคะ ปลูกสร้างอยู่กลางป่า พอวันหนึ่งไฟป่าลุกลามมาไหม้ต้นไม้แล้วก็หญ้าคารอบๆกุฏิของท่านจนหมด แต่ว่าไฟป่าไม่ไหม้กุฏิของท่านแม้แต่น้อย เวลาชาวบ้านมาขอตะกรุดจากท่านนะคะ ท่านก็จะทำตะกรุดและรวบรวมปลุกเสกพร้อมๆกันหลายดอก ขณะที่ท่านกำลังบริกรรมปลุกเสกอยู่นั้น ตะกรุดบางดอกก็มีการละลายไปเองเมื่อปลุกเสกเสร็จแล้ว หลวงพ่อรุ่งท่านบอกว่าตะกรุดดอกที่ละลายนั้นน่ะไม่สามารถนำไปใช้ได้ผลก็คือไม่ขลังค่ะ เหรียญที่สี่นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเลื่อนวัดสามแก้ว สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สำหรับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเลื่อนนะคะ เป็นรุ่นที่นิยมแล้วก็หายากมากค่ะ แล้วก็รุ่นแรกจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงรมดำจำนวนการสร้างก็เพียงแค่ สองพันสามสิบ เหรียญค่ะ ในเรื่องพุทธคุณของท่านนะคะ เป็นที่ทราบกันดี ในเรื่องเมตตาคงกระพันชาตรี ในยุคสมัยนั้นท่านมีชื่อเสียงมาก ในย่านกรุงเทพก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ของท่านทั้งสิ้นค่ะ โดยเฉพาะอดีตสองจอมพล อย่างจอมพลป.พิบูลสงคราม และจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ และเหรียญสุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อจรวัดดอนรวบ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อจรนะคะ ถือว่าเป็นเหรียญหลักแห่งเมืองชุมพร เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากมาย เหรียญนี้แจกราวในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แต่เหรียญนี้อาจจะมีการจัดสร้างก่อนหน้านี้นะคะ การระบุปีสร้างจึงไม่แน่นอนนะคะ จำนวนการสร้างก็มีน้อยมาก หลวงพ่อจรท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีเมตตาธรรมสูง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนทุกชนชั้น ท่านได้สร้างสรรค์ความเจริญแก่พระศาสนาไว้อย่างมากมายค่ะ ท่านเป็นที่พึ่งและเคารพศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมาก และหลวงพ่อจรนะคะ ท่านได้ผ่านการทดสอบ สิบ พระเกจิสุดยอดแห่งสยาม เรื่องราวที่เล่าขานนี้นะคะ เป็นความจริงที่ปรากฏและเป็นตำนานแห่งความเข้มขลังของอดีตพระเกจิของแผ่นดินสยาม ย้อนไปในพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ค่ะ สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงมีพระดำริในการทดสอบพลังจิต และความเข้มขลังของพระเกจิทั่วสยามประเทศขึ้น ที่วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม โดยมีการนิมนต์พระเถราจารย์และเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศมาชุมนุมมากกว่า หนึ่งร้อย รูป ในพิธีก็จะมีการทดสอบวิทยาคมและพลังจิตอย่างเข้มขลังค่ะ โดยคัดเลือกเกจิอาจารย์ครั้งละ สิบ รูป ด้วยวิธีจับฉลาก จากนั้นก็นำท่อนไม้หนึ่งท่อนมาวางบนม้าสองตัว จากนั้นนำกบใส่ไม้วางบนท่อนไม้ โดยสมเด็จพระสังฆราชทรงบอกกติกาว่า เกจิทุกรูปจะต้องใช้พลังจิตบังคับให้กบใส่ไม้วิ่งใส่ไม้ไปกลับ โดยกบห้ามหล่นมาเด็ดขาด หากใครพลังจิตแก่กล้าจริง ก็จะสามารถทำได้ และมีเพียงเกจิสิบรูปเท่านั้นค่ะ ที่สามารถบังคับพลังจิตได้ ขอขอบคุณที่มาแหล่งข้อมูลและรูปภาพมาณที่นี้นะคะ